สวัสดีจ้า มาพบกับสาวสกลคนบ้านๆกันอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮากำลังมาอยู่ที่กองสลากได้ กองสลากสนามบินน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ที่คราวที่แล้วคลิปก่อนบอกไว้ว่าจะพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการขึ้นรางวัลว่าเขาเฮ็ดแนวใดแม่นบ่ เออ มื้อนี้เฮาฮอดแล้ว มาฮอดกองสลากสนามบินน้ำนนทบุรีเด้อ หม่องนี้เด้อ ที่เขาขึ้นรางวัลกันค่ะ เผื่อไผถูกรางวัลก็ให้มาหม่องนี้แหละ อยู่นนท์เด้อพี่น้อง มาถึงเฮาก็เห็นก่อนแหละ ตลาดค้าสลากไทย เพิ่นว่า โอ้ย มีคนขายลอตเตอรี่หลายแท้พี่น้อง คันใกล้มื้อมันคือสิคึกคักเนาะ คนคือสิหลาย อืม อ้าว เข้ามาแล้วเด้อจ้า นี่แหละ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เฮามาถึงที่หมายแล้ว พี่รปภเพิ่นกะ โอ้ย ได้การแท้ได้ เจ้าหน้าที่อยู่นี่ฮะ บอกตำแหน่งทิศทางเฮาเบิด ไปทางใดหม่องใด พี่น้องบ่ต้องย้านเลยเด้อ เข้ามาฮอดกะ เพิ่นสิบอกเบิดว่าไปทางใดแบบใด เฮาบ่ต้องตื่นบ่ต้องเซ็นเลย เฮาแค่เตรียมสลากที่เฮาถูกรางวัล แล้วก็บัตรประชาชน เขียนชื่อเขียนนามสกุลไว้ท่าเลยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามีหลายใบฮะ มันสิเสียเวลา มาฮอดเฮาก็ไปยื่นบัตรประชาชนพร้อมกับสลาก แค่นั้นแหละ อันนี้ค่ะ สาวสกลขออนุญาตอธิบายภาพภายนอกเด้อ เพราะว่าภายในค่ะ เพิ่นหาบ่ให้เฮาถ่ายรูป บ่ให้เฮาถ่ายทำหรืออัดวิดีโอ สาวสกลสิก็สิมาบอกวิธีคร่าวๆ แล้วก็ให้พี่น้องชมบรรยากาศความอลังการของตึกสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่แหละ ให้พี่น้องได้เบิ่งไว้ว่า เออ หม่องนี้หม่องนี้แหละที่เฮามา ที่เคยเห็นคลิปในสาวสกลเว้าให้ฟังว่านั่นนี่เด้อ อันพอเฮาเข้าไปแล้วค่ะ เพิ่นสิให้เฮาลงทะเบียนก่อนว่าเฮาสิมาเฮ็ดหยัง เฮาก็ลงทะเบียนว่าใน ไลน์ เด้อ กดเข้า ไลน์ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code เพิ่นก็สิให้เฮาลงทะเบียนว่าเฮาสิมาขึ้นรางวัล พอได้ คิว อาร์ Code แล้วเฮาก็เข้าไปเลย แค่นั้นแหละ ก็ไปยื่นบัตรประชาชนพร้อมกับสลากที่สาวสกลบอก กับอันโทรศัพท์พร้อม คิว อาร์ Code ค่ะ แล้วก็รอคิวแค่นั้นแหละพี่น้อง เพิ่นก็สิฮ้องว่าลำดับที่เท่าใดตามที่ใบเฮาได้บัตรคิว แล้วเขาก็สิโอนเงินเข้าบัญชีเฮาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ คักขนาดได้การแท้ บ่ต้องถือเงินหอบเงิน เงินเป็นแสนเป็นล้านแบบเนี้ย นอกจากรางวัลที่หนึ่งเด้อ สามล้าน เขาสิให้เป็นเช็ค แต่ถ้าต่ำลงมาบ่ถึงสองล้านนี่เขาสิโอนเข้าบัญชีเฮาเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่ขวามือที่พี่รปภชี้น่ะคือทางเข้าที่จอดรถเด้อ ถึงตึกนั่นล่ะ อ่า สาวสกลกะ อันนี้กำลังสิออกเมื่อขึ้นเงินล่ะ เนาะ นี่ถ่ายภาพบรรยากาศข้างหน้ามาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เฮาเข้ามาเฮากะแป๊บเดียว ภายในบ่ถึงยี่สิบนาทีคนหลายได้ แต่ว่าหาแล้วเร็วเขาระบบดีนะ นี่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 มาเข้าข้างในแล้วเขาก็ยืนทางหน้าเขาใส่เฮาลงทะเบียนนี่แหละว่าเฮามาเฮ็ดหยังแบบนี้นะ มาขึ้นรางวัลนี่ คิว อาร์ code ที่บอกนี่ได้ล่ะ นี่แหละโทรศัพท์อันนี้แหละไปยื่น นี่เข้าไปทางในเลยพร้อมกับลอตเตอรี่กับบัตรประชาชนได้ละเงินห่านได้ละกะเมื่อละบัดนี้เด้อแล้วล่ะ สบายใจล่ะไปบัดนี้สาวสกลสิพาไปกินแนวแซ่บๆได้บัดนี้หาแนวกินเด้อไปเบิ่งเดี๋ยวว่าสาวสกลสิพาไปกินหยังนะพี่น้องเนาะ อันนี้ทางเข้าเด้อจ้ามื้อนี้สิพามากินหมูกระทะร้านบ้านท่าน้ำนนท์เด้อจ้านี่เป็นทางเข้าเพิ่นเด้อจ้ะหม้องที่เราสิเข้าไปกินข้าวกะสิลึกลับซับซ้อนจักหน้อย แต่บรรยากาศใช้ได้เลย เข้ามาอีกจักหน้อยก็สิเป็นเฮือนไม้เด้อพี่น้องเด้อ อารมณ์แบบบ้านๆเฮาเลยพี่น้องเอ๋ยเฮือนสมัยก่อนตะกี้ตะเก่าเฮานะเฮือนปู่เฮือนย่าสมัยตะกี้เนาะโอ้อารมณ์แบบคือมากินอยู่บ้านเฮานี่ล่ะ พี่น้องเอ๋ย ได้ละเด้อจ้าอาหารของเฮาพี่น้องมื้อนี้พามากินบุฟเฟ่ต์บุฟเฟ่ต์ก็สิมีหลายอย่างอันนี้เป็นออเดิร์ฟเด้อนี่เขาเรียกว่าม้าฮ้อเพิ่นว่าโอ้บ้านเฮาบ่มีกินแล้วเนาะบ่รู้จักเดะม้าฮ้อคืออิหยังเนาะเขาบอกว่ามันสิมีส่วนส่วนผสมมันก็สิมีหมักนัด หรือสับปะรดเพิ่นว่า แล้วก็มีไส้ไส้นี่มันจะเหมือนกับไส้สาคูเอ่อสาคูไส้หมูหั้นนะแล้วก็มีพริก อืมเนาะอ่าอันนี้เป็นสาคูไส้หมู ก็อันนี้ก็จะเป็นชุดเมี่ยงคำอยู่ในบุฟเฟ่ของเขาอยู่แล้วล่ะ เขาจัดมาให้เรา แล้วก็มีออเดิร์ฟเป็นพวกขนมจีน ขนมจีนน้ำยาไก่นะ อืมเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง นี่ข้าวปุ้นก็ให้มาหลายๆ มาเฮามากินนำกันเด้อ ลองชิมเบิ่งอืมอืมโอ้หวานสับปะรดอ้อๆโอ้แซ่บแซ่บแซ่บมีเมี่ยงคำเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่คือมะพร้าว มะพร้าวคั่ว มะนาว ขิง กุ้ง พริกสด หอมแดง ถั่ว ใส่น้ำจิ้มเนาะ โอ้ น้ำจิ้มเขาก็ข้นๆเด้ อืมหอม ใส่น้ำจิ้มหลายๆช่ำๆอ่า แล้วก็ห่อพี่น้องห่อห่อคือเมี่ยงบ้านเฮานี่แหละเมี่ยงคำมาเนี่ย คนภาคกลางเขากิน อืม อืม แซ่บ อืมทุกอย่างแบบ กลมกล่อมอ่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ เอาอีกก็เด้อ ชื่นใจ เขาเห็ดคักขังเนาะพี่น้องเนาะ ทำแบบว่า ให้พร้อมกินเลยนะ อืม อืม แซ่บแซ่บ เยี่ยม ลำดับต่อไปก็เป็นพระเอกของงานเราแล้วนะพี่น้องเด้อหมูกระทะกำลังจะลงเตาแล้ว หมูกระทะที่เราสั่งไว้พี่เขาก็เอามาเสิร์ฟแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือแจ้งได้เลยใช่ไหม ค่ะ โอ้ มีหมึกมีหมูหมูสามชั้นมีกุ้ง อืมกุ้งเขากระตัวใหญ่อยู่ได้นี่
ใช่
เออเนาะเขาไม่ได้ให้กุ้งแบบเล็กๆกระเลวกระลาดนะนี่ก็ชุดผักใช่ไหม
ใช่
โอ
อืม้ กุ้งน่ากินไม่เคยเห็นหมูกระทะจุ่มกุ้งเลย
นะกุ้งตัวใหญ่อยู่นะ
ใช่
พี่เขาบอกเพิ่มได้ด้วยก็เอาหมูลง โอ
เอาหมูลงเลย
้ น่ากินอ่ะ
ไม่ใช่
โอ้
ตามด้วย เนื้อนี่ อือหือ นี่ตามด้วยเนื้อหมู ว้าว
จิ้มเขาก็มีนี่เด้อ อืมใส่งาหอมๆแล้วก็มีจิ้มซีฟู้ดมีสองแบบ นะ กินน้ำกันหมูสุกล่ะ อืม อืม แซ่บแซ่บ อืม อืม
แม่ทำหมอไอ้ไม่ไม่โทรอะไรอะแม่มันกลายเป็นอะไร
อืม อืม อืม
อืม อืม แล้วล่ะบัดนี้เพิ่นน่ะตบท้ายด้วยของหวานพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูน่ะของหวานเพิ่นน่ะโอ้น่ากินมากเลย มีตั้งหลายชั้นมีทองหยอดเหรออันนี้เขาเรียกว่าหยังทองหยิบเนาะบ้านเราเนาะ อันนี้ก็เป็นวุ้นอืมมีผลไม้อยู่ในนี้นำผลไม้รวมเนาะ ชั้นเทิงมีอีกพี่น้องน่ารัก น่ารักมากอะเป็นกระเช้า มีลูกชุบด้วย มีทองหยอดโอ้น่ารักอะ มีแพงเนาะ แล้วก็มีนี่นำเด้อพี่น้อง ของกินอันนี้ฉันมักมัก ผูอาลุลุมากเลย เออแซ่บเบิ่งดู
น้องเรากดเอง
แซ่บ
น้องเรากดเอง มา
อื
เลย
ม
น้องเหี่ยเราจัดการให้
อืม
จัดการให้
มะม่วงเพิ่นหวานหวาน
เราอยู่ตรงนี้แหละ
อืม อาพี่น้องมะม่วงหวานเท่าใด
ไม่ไหวแน่นอนเลยอ่ะมันเร็ว
โอ๊ยซ้อนกันน้อยแท้เนาะบ่เต็มคำ
แน่นอนมันเร็วมันเร็วเราจัดการไม่ไหว
อื้อฮือ อืมอร่อยอร่อย
เราจะจัดการจัดการ
อืม
ตัวดำๆนะ
ข้าวเหนียวมูนเพิ่นก็คักแท้ หวานพอดีอะมีเค็มแบบนิดๆอะติดเค็ม ก็เลยดูไม่เลี่ยน
ได้เดี๋ยวรอกันแป๊บ
อือฮึ วางก่อนเดี๋ยวนะ
รอกันแป๊บนึง วนเราเราก็ไม่ได้ช่วยทุกอย่างได้ น้องเราจะให้เราช่วยตลอด
อืม อืม แซ่บ
มาแล้วสองตัวเลย
อาก็กินหมดจานผู้เดียวบ่นี่ แซ่บเนาะมันแซ่บเลย อื้อฮือ
พลังโอ้โหโหด อันนี้ขอนี้ขอย่างแล้ว
อื้อฮือ
ตั้งแล้วยัง
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
แล้วจัดการให้ ควรจัดการตัวแอร์
เอาให้เบิดก่อนเด้อ เสียดาย
ตัวนี้เราจัดการให้ตัวแอร์เราจัดการให้ตัวนั้นตัวนี้เราได้แน่นอน
ไปซื้อเขากินแพงเท่าใด กล่องหนึ่งห้าหกสิบห้าเจ็ดสิบพู้น
ไททันมาแล้วไททันไททัน
พี่น้อง ซุป อืมอืมอร่อย อืม อิหยังนี่ชมพู่ มีใบมันนำเด้อ อืมอร่อยอร่อยหวานอะ นี่อะไรทองหยอดน่ารักมากเลยอะทองหยิบแบบเนี้ยเนาะ อืม หวานอะไม่เลี่ยนเลย
สำหรับมื้อนี้ก็อิ่มแล้วเด้อพี่น้อง สาวสกลขอลาซะก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวสกลคนบ้านๆคนนี้ด้วยเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ